สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ สอง ถึงวันที่ แปด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ให้กับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณโคจรไปอยู่ในภพปุตตะร่วมกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภาที่โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุด และดาวพระราหูเจ้าเรือนสหัชชะที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเทวิโชค และดาวมฤตยูค่ะ ไปโคจรทำมุมตรีโกณกับลัคนาราศีธนูนะคะ ส่งผลให้ในเรื่องการงานของคุณในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จของชาวลัคนาราศีธนูค่ะที่มาจากงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ งานที่ต้องติดต่อกับทางไกล งานที่ต้องติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ งานที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ งานออนไลน์นั้น จะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็ได้โคจรไปเกษตราธิบดีเป็นปทุมเกณฑ์ และก็ยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ปัญจมหาบุรุษโยค ไปอยู่ในภพพันธุร่วมกับดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนอริที่โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาอุดและอยู่ร่วมกับดาวเกตด้วยค่ะ ซึ่งดาวทั้งสามดวงนี้นะคะ โคจรเล็งไปยังภพกรรมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ส่งผลให้คุณนั้นนะคะ จะมีความมั่นคงในเรื่องของการงาน คุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการลงทุน มีผู้สนับสนุนคุณอย่างดีนะคะ และการที่ดาวเป็นมหาอุดนั้น หมายถึงตัวคุณเองก็ต้องใช้ความสามารถในการคิดริเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะส่งผลสำเร็จของคุณในเรื่องของการทำมาหากินด้วยค่ะแต่สัปดาห์นี้นะคะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังอย่าไปมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รวมทั้งต้องระวังลูกน้องบริวารจะนำปัญหาสร้างปัญหามาให้กับคุณด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ และดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะก็โคจรเป็นมหาอุดไปอยู่ในภพพันธุร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณและดาวเกต ยิ่งส่งผลให้ในเรื่องการเงินของคุณนั้นยิ่งดีมากขึ้นค่ะ จะมีอะไรที่ดีๆในเรื่องของการเงินการลงทุนเข้ามานะคะ คุณจะมีการได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือแนะนำช่องทางการลงทุนทำให้มีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ รวมทั้งคุณเองก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์บ้านรถยนต์ที่ดินด้วยนะคะ และส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิเรือนคนรักของคุณโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพระราหู ดาวอาทิตย์และดาวมฤตยูในภพปุตตะค่ะ ส่วนดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับในเรื่องของความรักก็โคจรเป็นมหาอุดไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีและดาวเกตค่ะสำหรับคนที่โสดนะคะ มีโอกาสจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจคุณค่ะ อาจจะเจอคนถูกใจจากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ จากทางออนไลน์ค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว ความรักของคุณกับคนรักก็มีความสุขดีค่ะ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เอาใจใส่กันและกันเป็นอย่างดี ทำให้คุณมีความสบายใจในเรื่องของความรักค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ